น้ำดื่มบรรจุขวดมีวันหมดอายุ แม้ว่าน้ำบริสุทธิ์เองจะไม่เน่าเสียง่ายๆ แต่เหตุผลที่มีวันหมดอายุบนขวดน้ำมีดังนี้ เหตุผลที่น้ำดื่มบรรจุขวดมีวันหมดอายุ หนึ่ง บรรจุภัณฑ์ ขวดพลาสติกเสื่อมสภาพตามเวลา พลาสติก เช่น พี อี ที อาจค่อยๆ ปล่อยสารเคมีบางชนิดออกมา เมื่อเก็บไว้นาน หรือสัมผัสกับความร้อน เช่น แสงแดดหรืออุณหภูมิสูง สอง การปนเปื้อนจากอากาศหรือสิ่งแวดล้อม แม้จะปิดฝาแน่น แต่หากเก็บไม่ถูกวิธี อาจมีความชื้น แบคทีเรีย หรือเชื้อรา ปะปนเข้ามาได้เมื่อเปิดใช้แล้ว หรือแม้แต่ก่อนเปิด หากซีลชำรุด สาม กฎหมายควบคุมคุณภาพอาหารและเครื่องดื่ม หลายประเทศรวมถึงประเทศไทย มีข้อกำหนดให้ผู้ผลิตระบุวันหมดอายุ หรือควรบริโภคก่อนเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สี่ รสชาติและคุณภาพลดลงเมื่อเก็บไว้นาน แม้จะยังดื่มได้ แต่น้ำอาจมีรสชาติหรือกลิ่นที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะถ้าเก็บในที่ร้อนหรือโดนแสงแดด คำแนะนำ ตรวจสอบวันผลิตและวันหมดอายุก่อนซื้อหรือบริโภค เก็บน้ำดื่มไว้ในที่แห้งและเย็น ไม่โดนแสงแดด หากเปิดขวดแล้ว ควรบริโภคภายใน หนึ่งถึงสอง วัน หรือเร็วกว่านั้น ถ้าไม่มีการแช่เย็น